สวัสดีค่ะ ครอบครัวเหิงจีที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้มีโอกาสได้มาแบ่งปันน้ำเมดิติกนอกสถานที่นะคะ แถว แถวแถวใกล้ๆบ้านแคนะคะ บ้านเพื่อนนะคะ พอดีมาทำภารกิจกับเพื่อนและน้องนะคะ ก็เลยได้มีโอกาส แบ่งปันน้ำนะท่านผอ.รอบนี้เราต้องการ ให้น้ำเต็มโอ่งเลยนะคะ เพื่อเพื่อจะได้คุ้มค่านะและได้ใช้ประโยชน์สูงสุดไหนๆก็มาแล้วนานๆได้มาทีนะคะ ด้วยความด้วยความยินดีนะคะ น้อง อ่าน้องน้องอ่าน้องคุณนายท่านผอ.นะคะ น้ำเกือบเต็มแล้วนะคะ อ่าใกล้แล้วนะ
อ๋อ
ใกล้เต็มแล้วค่ะ อีกนิดนึงก็จะเต็มค่ะ
ถ้าเต็มก็ไม่เป็นไรนะคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเอาเต็มนั่นแหละให้เขาคุยค่ะ เพราะว่า
ค่ะเราใช้ทำอย่างอื่นก็ได้เนาะ
ได้ค่ะต้มผัดแกงทอดอาบล้างหน้าได้หมดค่ะ
ถ้าเราผ่านแต่หัวนี่เราก็จะได้พวกอาบอย่างเดียว แต่ตัวนี้ดื่มไป
อันนี้แจ๊สนี่ให้ได้หมดเลยคือให้ผ่านกรองด้วย
ฟาร์มข้าว ผ่านตัวกรองได้
ค่ะ คือได้ทั้งดื่มทั้งอาบทั้งใช้
ค่ะเพราะว่ากลัวออกซิเจนมันหมดก่อนอะไรอย่างเงี้ยไม่เป็นไร
เอาไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าตัวอื่นคุณสมบัติอื่นเหลือตั้งสามเดือน โมเลกุลเล็กก็เหลือหนึ่งเดือน ยังไงก็หมดค่ะ
อ๋อ
ค่ะ ใช้ใช้ไปไม่ต้องเสียดายนะคะ ใช้ใช้ให้เต็มที่ค่ะ ค่ะ
อย่าลืมนะครับตื่นมาสามแก้วก่อนนอนสามแก้วระหว่างวันแล้วแต่จะดื่มจะเห็นผล
มันเป็นเวลาการทำงานของน้ำเหมือนกับตับไตหัวใจมีเวลาทำงานเงี้ยค่ะ
เช้าก่อนนอน
ครับเช้าก่อนนอน
สามสามแก้วตื่นมาสามแก้วเป็นเคล็ดลับ
ส่วนระหว่างวันแล้วแต่จะดื่ม
ค่ะ ระหว่างวันแล้วแต่จะดื่มก็ให้ได้ประมาณสามลิตร
เพราะว่าถ้า ถ้าจะไปรอให้กินตอนนั้นตอนนี้เดี๋ยวลืมไง
อย่างเงี้ยค่ะจะช่วยได้ ค่ะ
ครับแล้วจะไม่
ตื่นตื่นนอน ตื่นนอนนี่คือ เอนไซม์อยู่ในปากอยู่แล้ว แล้วน้ำตัวนี้จะนำพาเอนไซม์เข้าไปทำให้ระบบต่างๆดีขึ้นด้วย ดื่มสามแก้วก่อนที่จะแปรงฟัน แล้วเสร็จแล้วก่อนนอนก็ดื่มด้วยก่อนที่จะลงนอนเพราะว่าอะไร มันจะบรรเทาอาการเลือดหนืด
อืม
ค่ะ ถึงบางคนไม่ค่อยชอบเพราะว่ามันจะฉี่บ่อยอะไรประมาณนี้ค่ะนะ แต่แต่จริงๆแล้วมันเป็นผลดีมาก
สูงสุดก็สามเดือนแล้วก็เห็นผลแล้ว
ค่ะสองสามเดือนก็เห็นแล้วค่ะ
คนที่เขา อยากเห็นผล
ก็นี่ละค่ะครอบครัวนี้ก็เป็น
ส่วนมากก็จะมีการไปตรวจร่างกายก่อนแล้วค่อยมาดื่ม
หนึ่งในครอบครัว เหิงจีของเรานะคะ เป็น ท่านได้เข้าร่วมโครงการรวมพลังแบ่งปันความดีกับเรานะคะ
ตัวนี้ดีนะไปที่ไหนไม่มีใครว่า เขาบอกชอบกัน
ท่านผอ.โรงเรียนสระสมิงนะคะ ก็ด้วยความยินดีที่ได้มาบ้านท่านในวันนี้นะคะ
แถว แถวโคราชนะครับมีแต่หมอด็อกเตอร์
พบกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณมากค่ะ
เขาเปิดยาเพื่อเพื่อ